เฟิร์นครับ
กรกฎ
เฟิร์นครับ
เหมือนรายการจะจบวันนี้ก็ต้องคือจะง้อเขาให้ได้
คือยังไงก็ตามต้องตอบเขาจนกว่าเขาจะคืนดีกับผมไม่ได้
เออนี่เทปสุดท้ายแล้วนะ
หอมมือให้ดูได้ไหม
ผมหอมได้แต่ไม่รู้ว่าเขาจะยอม
หอมไม่มืออ่ะมานี่มานี่หอมมือดิ
ไม่แต่ว่าเคลียร์ก่อนไม่โดนด่าใช่ไหม
ไม่โดนด่า
แฟนคลับเขาว่าเอ้ยคุณไปแทรก
ก้อยจะมีปัญหาไหม
ไม่มีปัญหา อยากดีกันเพราะตั้งแต่มาออกรายการ 12 ราศีครั้งที่แล้ว
เปิดใจเลย
ครั้งที่แล้วนะ 4 5 6 เดือนแล้ว
แป๊บพี่กล้องเห็นผมป่ะ
อย่าอยู่ในเฟรมสิ
ตั้งแต่ออก 12 ราศีที่เฟิร์นนั่งตรงเนี้ยผมนั่งตรงนี้แล้วแอร์นั่งตรงเนี้ย
ไม่เล่นด้วย
ตั้งแต่วันนั้นมาไม่เคยคุยกันสักคำเลย
ตีกันเรื่องอะไรทะเลาะกันเรื่องอะไร
แต่คุณน่ะแอบมาส่อง story ฉันทุกวันเลย
ผมดูคุณตลอดผมตามคุณตลอด
ส่อง story ลูกทำไม
เฮ้ยเอาก็เฮ้ยเพื่อน
แต่นี่ไม่เคยดู story เลยนะ
แต่เฟิร์นไม่เคยมาดู story ผมเลย
ไม่เคยดู
ไม่เคยดูแต่ผมกดไลค์เขาแทบทุกรูป
ตอนแรกไม่อยาก follow ด้วย แต่ว่าเขาไปออกข่าวว่าแบบ follow ก็เลยfollow เพราะว่าเดี๋ยวหาว่าแบบว่าเราไม่
ไม่ใช่ตอนทะเลาะกันขนาดนี้ตอนแรกงอนกันเพราะเขาหลังจากออก12ราศีเขาบล็อก IG
บล็อกก่อน12ราศีอีก
เขาบล็อก
ฟัง
ดีกันเลยดีกันเลย
ดีกันเลย
ดีกัน
จบแล้ว
หอมมือ
จับมือจับมือ
หอมมือหอมมือ
ดีกัน
ดีกันอ่ะเพื่อนเพื่อนโอเค
ทำให้ดูก่อนเพื่อน ให้ดู
เพื่อนกัน
ดีกันดีกัน
ดีกันดีกันดีกัน
ดีกัน
หอมมือเลยอ่ะหอมมือ
หอมมือ
รักกันเหมือนเดิม
รักกันเหมือนเดิม
พี่หอมกลับ
ต้องหอมกลับสิ
หอมกลับดิ
มิตรภาพไงมิตรภาพไง
ดีดีดีอ่ะหอมให้แล้วกันลูก
เฮ้ยไม่ได้
จบ
ไป
ผมก็หอมได้ดิ
อันนี้หนึ่งนิดหนึ่งได้
พอแล้ว
เป็นผู้ชายรู้สึก
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะทำไม
อะไรเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกัน
เพื่อนกัน
ตอบเฟิร์นนะ
อยากดีกับเขาครับเฟิร์นครับ